อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราทุกคนได้พร้อมกันที่จะเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่เราจะ รับฟัง ขอให้พวกเรานั้นได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี และได้หลงทำผิดต่อผู้อื่น ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย เมื่อใดก็ตามที่เจ้ารู้สึกห่างไกลจากเรา จงกระซิบเรียกนามของเราด้วยความไว้วางใจ การสถิต ขออภัยค่ะ การอธิษฐานเพียงง่ายๆ เช่นนี้สามารถ ฟื้นฟูจิตใจของเจ้า ให้ตระหนักถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา ได้นามของเรามักถูกใช้ในทางที่ผิดอยู่เสมอ ในโลกนี้ ผู้คนมากมายใช้นามของเราแทนการ สาบทสาบาน แต่การกระทำอย่าง คำพูดเช่นนี้เป็นที่รับรู้ไปถึงสวรรค์ และทุกๆคำก็ได้รับการจดบันทึกไว้ เราได้ยินทุกถ้อยคำของเจ้า เมื่อเจ้ากระซิบเรียกชื่อของเราด้วยความไว้วางใจ หูที่เจ็บ ปวดของเราก็ได้รับการบรรเทาความเจ็บปวดที่ถูกดูหมิ่นจากโลกไม่สามารถเทียบได้เลยกับความยินดีของเราเมื่อได้ยินเสียงของเด็ก สักคนหนึ่งที่เอ่ยออกมาว่าพระเยซู ลูกเอ๋ย ฤทธิ์อำนาจของนามของเรานั้นมากมายและอยู่เหนือความเข้าใจของเจ้านัก อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำกิจการของอัครทูตบทที่ 4 ข้อ 12 ในผู้อื่นไม่มีความรอดเลย เพราะไม่ได้ประทาน นามอื่นที่จะช่วยให้เราทั้งหลายรอดแก่มนุษย์ทั่วใต้ฟ้า ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 24 จนถึงบัดนี้พวกท่านยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราเลย จงขอเถิด และพวกท่านจะได้ และความชื่นชมยินดีของพวกท่านจะเต็มบริบูรณ์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พระองค์ทรง ตรัสว่าพระองค์นั้นทรงหวงแหนพวกเราทุกคน ที่ อยากจะให้พวกเราทุกคนได้ เชื่อมั่นในพระองค์ที่จะได้เมื่อพวกเราได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของ พระองค์ด้วยความไว้วางใจหูที่เจ็บปวดก็จะได้บรรเทาความเจ็บปวดที่ดูหมิ่น จากโลกนี้ พระองค์ทรงเมตตาทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยฤทธิ์อำนาจของนามของเรานั้นมากมายและอยู่เหนือความเข้าใจของเจ้า พระองค์ทรงรักพวกเราห่วงใยพวกเราทุกคน ที่จะไม่ให้เรานั้นไป ฟังเสียงจากสิ่ง ต่างๆในโลกนี้ พระองค์ทรงตรัสว่าให้เรานั้นที่จะฟังเสียงจากพระองค์ผู้เดียว และพวกเราจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต พระองค์เจ้าข้า ข้าอาศัยอยู่ในโลกนี้ ความบาปมีที่ได้ทำไป ซึ่งได้ทำในสิ่งที่ลูกไม่สมควรทำ ตามทางนี้ ถ้าไม่มีผู้ทรงนำ โดยลำพังก็จะพลาดพลั้งไป เพราะความทุกข์ลำบากนั้นก้ำกายจนถึงวันตาย เมื่อผ่านโลกนี้ไม่มีความทุกโศก เมื่อผ่านโลกนี้เจ็บไข้มลาย ตะวันส่องแสงบนฝั่งงามวิไล ลูกจะไม่พบความทุกข์เลย ตลอดนิรันดร์ เดินตามรอยพระบาทพระเจ้า ทุกค่ำเช้า พึ่งในพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ด้วย ตลอดเวลา สักวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จมา เพื่อรับลูกไปเมืองสวรรค์ ซึ่งณที่นั้นจะมีแต่ความสุขทุกเวลา อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงห่วงใยลูก ขอให้ ทุกคนที่จะเชื่อมั่นในคำสัญญาของ องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงนำพาให้ทุกคนได้เห็นความอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่ทุกคนจะทูลขอต่อพระองค์ด้วยเถิด พี่น้องคะสำหรับในเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามา พร้อมใจกันอธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา ฟังคำอธิษฐานของลูกทุกคนด้วยเถิดลูกขอทุกคนขอ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ขอให้พระองค์นั้นเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติภัยจากสงครามภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้พระองค์เจ้าข้าขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่พระองค์ได้ทรงเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้ได้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้ลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำลูกขอฝากประเทศไทย โดยเฉพาะไว้กับพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตาเปิดตาใจพี่น้องลูกหลานของลูกและทุกคนในประเทศไทยที่ยังไม่รู้จักพระองค์ให้รู้จักพระองค์ให้เชื่อและให้เห็นความรักความยิ่งใหญ่ความอัศจรรย์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาลูกทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ